ตอนนี้ผมอยู่ที่ Zermatt ครับ และจุดเด่นที่สุดที่ผมเห็นก็คือเจ้ารถ Taxi ไฟฟ้าเนี่ยครับ บนนี้เขาจะห้ามรถที่เป็นมลพิษทั้งหมดนะฮะ เขาจะไม่ให้วิ่งให้วิ่งแต่รถ Taxi ไฟฟ้าของเขานะฮะ เป็นรถกล่องกล่องน่ารักดีครับ เก๋เชียว ผมยืนอยู่หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ชื่อครบนะครับ ข้างในเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็มีร้านค้าอยู่นิดหน่อย ก็เก๋ๆฮะ มีต้นคริสต์มาส แล้วก็พระจันทร์ไกลๆนู่น ตอนนี้คือช่วงปีใหม่ครับ หนาวมากสุดๆ บรรยากาศก็ยังคึกคักอยู่ฮะ จริงๆแล้วถ้าเป็นตรงอื่นน่าจะเงียบไปแล้วฮะ แต่พอดีเป็น Zermatt คนเยอะครับ นักท่องเที่ยวเพียบ ก็เลยยังมีแสงสีอยู่แล้วเป็นสถานีรถไฟด้วย เดี๋ยวเราจะลงไปนอนที่ทราสครับ นั่งรถไฟไปป้ายหนึ่ง นี่ร้านพิซเซเรีย น่าทานมากเหมือนกัน แท็กซี่ เรานั่งรถไฟมาจากอันเดอร์แมทครับ ขึ้นมาที่ Zermatt ก็ไกลพอสมควรครับ จริงๆแล้วก็น่าจะมี 3 ชั่วโมงครับ นี่เป็น map ของเมืองนะ Zermatt แมทเทอร์ฮอร์นพรุ่งนี้ฮะเราขึ้นแมทเทอร์ฮอร์นน่าจะหนาวมากๆ